จากสถานการณ์นะครับที่มีข่าวในเรื่องของการแพร่ระบาดหรือว่ามีการติดเชื้อ โรคโควิด สิบเก้า นะฮะที่ในพื้นที่จังหวัดสมุทรสาครนะครับในส่วนของจังหวัดสุรินทร์นะครับโดย การนำของท่านผู้ว่าการจังหวัดสุรินทร์ได้มีข้อสั่งการนะครับว่าให้ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องของจังหวัดสุรินทร์เนี่ยทำการค้นหานะผู้ที่มีประวัติเสี่ยงที่ไปเสี่ยงสัมผัสนะครับไม่ว่าจะเป็นในทั้งการเดินทางไปที่จังหวัดสมุทรสาคร ทั้งในส่วนที่ไปสัมผัสใกล้ชิดนะครับใน การไปรับอาหารทะเลเพื่อที่จะมาจำหน่ายในจังหวัดสุรินทร์นะซึ่งในวันนี้นะครับทางสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสุรินทร์นะครับพร้อมด้วยโรงพยาบาลสุรินทร์และเทศบาลเมืองสุรินทร์นะครับได้มาดำเนินการในการคัดกรอง กลุ่มเสี่ยงทั้งหมดนะครับซึ่งจากการซักประวัติส่วนใหญ่จะเป็นกลุ่มที่เสี่ยงต่ำนะครับนะในในการที่จะดำเนินการในการตรวจ ค้นว่ามีผู้ติดเชื้อหรือไม่นะครับ สำหรับในเรื่องของมาตรการนะครับที่เราอยากจะให้ทางพี่น้องประชาชนนะครับได้ปฏิบัติตัวโดยเบื้องต้นนะครับ สิ่งแรกอยากให้ทำก็คือในเรื่องของการเฝ้าระวัง ในกลุ่มของประชาชนนะครับที่อาจจะมีการเดินทางกลับมาหรือว่ามีประวัติเดินทางไปที่พื้นที่จังหวัดสมุทรสาครโดยเฉพาะในพื้นที่ที่มีการระบาดของโรคนะครับให้มา รายงานนะครับแล้วก็มาแจ้งเจ้าที่นะครับเพื่อที่จะได้ประเมินอาจจะต้องมีการตรวจนะฮะว่ามีการติดเชื้อหรือไม่นะครับสิ่งสำคัญนะครับที่พี่น้องประชาชนจะต้องปฏิบัติได้นะครับก็คือในเรื่องของการดูแลป้องกันตนเองนะครับอันแรกก็คือในเรื่องของการใส่หน้ากากนะฮะ โดยเฉพาะในเรื่องของการที่จะเดินทางออกไปในพื้นที่ที่มี แออัดนะครับหรือว่าพื้นที่ชุมชนก็อยากให้ใส่หน้ากาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ตลอดเวลานะครับแล้วก็เรื่องที่สองก็คือในเรื่องของการล้างมือนะครับไม่ว่าจะไปสัมผัสอะไรต่างๆมาเนี่ยนะครับควรที่จะมีการล้างมืออย่างสม่ำเสมอ นะครับประการถัดมาก็คือในเรื่องของ การเว้นระยะห่างหรือ social distancing นะครับ ก็พยายามอย่าไปในพื้นที่ที่แออัดนะครับถ้ามีความจำเป็นที่จะต้องไปก็จะต้องเว้นระยะห่างนะครับเพื่อ ลดความเสี่ยงในการที่จะติดโรคนะครับ ในประเด็นเรื่องของอาหารทะเลนะครับ ถามว่ายังสามารถที่จะรับประทานได้หรือไม่นะก็สามารถรับประทานได้นะครับแต่จะต้องปรุงสุกนะครับแล้วก็ผู้ที่สัมผัสในส่วนของอาหารสดเนี่ยนะควรที่จะต้องล้างมือนะครับหลังจากการสัมผัสโดยทันทีนะฮะก็จะสามารถป้องกันในส่วนของเรื่องการที่จะแพร่กระจายเชื้อในครั้งนี้ได้นะครับก็คงฝากพี่น้องประชาชนนะครับสิ่งสำคัญที่สุดก็คือวัคซีนประจำวันเนี่ยนะครับเรื่องการใส่หน้ากากการล้างมือแล้วก็การเว้นระยะห่างครับ
อาหารทะเลที่นำมาจากสมุทรสาครนั้นยังคงนำเข้ามาอยู่ใช่ไหมครับ
ก่อนหน้านี้นะครับก็คงจะยังมีการนำมานะครับแต่ว่าพอมีการประกาศล็อกดาวน์นะก็คงช่วงนี้ก็คงจะไม่ไม่มีการนำเข้ามาครับ
ครับเอ่อนอกจากเรื่องของอาหารทะเลครับมีความเสี่ยงด้านอื่นอีกไหมครับนอกจากคนด้วยครับอาหารทะเลที่เราคุมอยู่
คือคือในเรื่องของอาหารทะเลเนี่ยนะครับเนื่องจากว่าที่พูดถึงอาหารทะเลเพราะว่าพื้นที่ที่มีการเกิดการระบาดของโรคหรือว่ามีการติดเชื้อของโรคในครั้งล่าสุดเนี่ยนะครับก็เป็นเป็นในกลุ่มของตลาดที่ขายพวกอาหารทะเลนะครับแล้วก็ตลาดกุ้งนะครับนะก็เลยพูดถึงเรื่องอาหารทะเลนะแต่ถามว่าไอ้ก่อนหน้านี้นะครับมันก็จะมีอีกกลุ่มหนึ่งนะครับที่ เป็นการเดินทางมาจากต่างประเทศนะที่ไม่ได้เดินทางมาโดยโดยถูกต้องตามกฎหมายนะฮะมาทางช่องทางธรรมชาติก็เป็นอีกกลุ่มหนึ่งนะฮะที่ที่มีความเสี่ยงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยกลุ่มเราเนี่ยนะครับถามว่า โดยลำพังเจ้าหน้าที่เนี่ยนะครับที่จะไปสอดส่องโดยทั้งหมดเนี่ยคงคงไม่สามารถทำได้นะครับสิ่งสำคัญก็คือพี่น้องประชาชนนะต้องช่วยกันสอดส่องนะฮะถ้าพบเนี่ยนะครับคือเราจะต้องดำเนินการในเรื่องของการกักตัวนะครับในครบ สิบสี่ วันนะครับเพื่อที่ถ้าหากว่าเขาเจ็บป่วยหรืออะไรต้องต้องไปตรวจเราก็จะได้ดำเนินการการตรวจนะครับถ้าเกิดเขามีการติดเชื้อขึ้นมามันก็จะเป็นการตัดวงจรของเชื้อไปครับ
จังหวัดสุรินทร์ของเรามีพื้นที่ชายแดนติดกับประเทศเพื่อนบ้าน ประชาชนมีความเป็นห่วงมากครับ ตรงนี้ให้ท่านยืนยันถึงมาตรการที่ทำว่าสามารถที่จะควบคุมได้ครับท่าน
ครับ ในส่วนที่เรามีพื้นที่ติดกับประเทศเพื่อนบ้านที่อำเภอกาบเชิงนะฮะโดยเฉพาะในส่วนของช่องจอมนะครับแล้วก็ ในพื้นที่ช่องทางธรรมชาติไม่ว่าจะเป็นที่พนมดงรักบัวเชษสังขะนะฮะโดยส่วนหนึ่งเนี่ยนะครับเราก็ได้ ได้ความร่วมมือนะครับกับกองกำลังสุรนารีนะครับในการที่จะดูแลในส่วนของพื้นที่ชายแดนนะครับแล้วก็ในส่วนของตำรวจนะฮะที่จะดูแลพื้นที่ภายในนะครับซึ่งเราก็มีมาตรการในการ ดูแลตรงส่วนนี้อยู่นะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะฮะเราก็จะมีการติดตามในเรื่องของข่าว การแพร่ระบาดนะฮะหรือว่าผู้ติดเชื้อในส่วนของประเทศกัมพูชานะครับนะก็ยังเป็นที่ สบายใจได้หน่อยนะครับว่าอัตราการติดเชื้อในฝั่งของทางกัมพูชาเนี่ยโดยเฉพาะในพื้นที่ที่มีชายแดนติดกับประเทศไทยเนี่ยนะมีอัตราการติดเชื้อต่ำนะครับนะแล้วก็ถ้านับย้อนหลังไปนี่ก็ มีระยะเวลานานพอสมควรที่ที่ไม่มีการติดเชื้อครับ